ความดีของยายความคิดของยายคือ ซื่อสัตย์อดทนขยันประหยัด ดีที่สุด
คือการที่ทำให้คนรอบข้าง หรือคนที่อยู่ใกล้ชิดเรามีความสุข นั่นก็เป็นความดีของผมครับ
สำหรับโบนะคะโบคิดว่านะคะ ความดีของน้องโบก็คือ เราคิดดีทำดีค่ะ สิ่งที่ดีก็จะตามมานั่นเองค่ะ
เป็นคนที่ซื่อตรงพูดจริงทำจริงซื่อสัตย์ต่อตัวเองและผู้อื่น
คือการที่ทำทำทำแล้วทำอะไรก็ได้ที่ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะ
ขายแต่ของดีๆ มีคุณภาพ แล้วก็พูดเพราะๆจริงใจต่อลูกค้า ให้แต่ของที่ดีคำพูดที่ดี
คิดดี ทำดี พูดดี
ก็อย่างเช่นการทำตัวอย่างให้เป็นแบบอย่างที่ดีของเพื่อนๆ
ความดีสำหรับหนูหนูคิดว่าเอ่อเราเป็นเด็กใช่ไหมคะ คือต้องตั้งใจเรียน เชื่อฟังพ่อแม่เชื่อฟังครูบาอาจารย์ ที่สำคัญคือไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ทีนี้เพราะว่าถ้าเราทำให้คนอื่นเดือดร้อนแต่เด็กๆโตมาค่ะ มันก็จะส่งผลกระทบเหมือนกับประเทศชาติเราในปัจจุบัน การคอร์รัปชัน การทุจริตทำให้สังคมเมืองวุ่นวายแล้วก็เกิดการฆ่าแกล้งกันทำให้ประเทศชาติไม่ไปไหนอะค่ะ เพราะฉะนั้นเราควรทำความดีค่ะ